อาจารย์เสรีเตือนปีนี้ท่วมใหญ่เหมือนปี 54 ชี้คศ 2100 กทม.จมทะเล วันที่ 30 สิงหาคม นายเสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต และคณะกรรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเปิดเผยว่าในช่วง 3 เดือนนี้ค่ะ เดือนกันยายน ตุลาคม และพฤศจิกายน ประเทศไทยจะมีปริมาณฝนตกหนักมากขึ้น และระยะเวลายาวขึ้น ซึ่งไม่รู้ว่าพายุจะเข้าช่วงไหน จากที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าพายุปีนี้อาจเข้าไทย 2-3 ลูก และโอกาสเป็นฝนในรอบ 100 ปี เพราะดูจากสถานการณ์ฝนที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ก็เป็นฝนรอบ 80 ปี ปัจจุบันค่ะโอกาสจะเกิดฝนตกหนักเช่นนั้นก็มีมาก ดังนั้นค่ะสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะเกิดเหมือนปี 2554 เพราะปริมาณน้ำฝนเท่ากัน แต่ลักษณะการท่วมแตกต่างกันเนื่องจากปี 54 มาเร็วจากน้ำหลากและการระบายน้ำออกจากเขื่อนใหญ่ แต่ปีนี้ค่ะมาจากน้ำฝน แนวพายุเข้าที่อาจจะเลื่อนมาภาคกลางทำให้น้ำเต็มทุ่งจนล้นมาท่วมพื้นที่เศรษฐกิจ สิ่งสำคัญที่รัฐบาลต้องทำคือจำลองเหตุการณ์ไว้ล่วงหน้าหลายๆแบบ แล้วนำข้อมูลออกมาบอกให้ประชาชนเข้าใจ จะได้ไม่เกิดกรณีประท้วงไปปิดประตูระบายน้ำสำหรับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพก็จะต้องชี้แจงข้อมูล เปิดเผยแผนการรับมือต่างๆให้คนกรุงเทพรับทราบ และเกิดความเข้าใจถึงสถานการณ์ฝนที่ตกหนักมากขึ้นต่อเนื่อง เพื่อให้เตรียมป้องกันตนเองก่อน รัฐบาลก็อย่ารอใช้มาตรการเยียวยาช่วยเหลือ เพราะป้องกันย่อมดีกว่าปล่อยให้ประชาชนทะเลาะกันเองค่ะ ทั้งนี้ค่ะองค์กรนานาชาติด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศของโลกได้ทำแผนที่กรุงเทพและปริมณฑลพบว่าจะจมหายไปจากแผนที่โลกในปีคศ 2100 แบบ 100% เพราะระดับน้ำทะเลสูงขึ้นจากภาวะโลกร้อน ขณะนี้ได้ขึ้นรหัสโค้ดเรดเตือนประเทศไทยแล้ว แต่ถ้ารัฐบาลยังไม่ตัดสินใจทำอะไรป้องกัน ก็ต้องเตรียมย้ายเมืองหลวงได้เลย เพราะหากตัดสินใจวันนี้ก็ต้องใช้เวลาอีก 30 ปีกว่าจะแก้ไขได้ค่ะ